สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนทุกคนนะครับเปิดเว็บไซต์กันนะครับก็คือจดโดเมนแล้วก็เช่า host นะครับผมบอกเลยว่าเป็นบริการดีๆนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มารู้จักกันนะครับซึ่งบริการนี้นะครับก็จะเป็นบริการจากทาง Hostneverdie นะครับใครที่อยากจะเปิดเว็บไซต์นะครับแล้วมีงบน้อยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าที่ผมจะพาทุกคนมาเปิดเว็บไซต์ในวันนี้คือใช้เงินไม่ถึง 1,000 นะครับผมก็จะได้เว็บไซต์เลยนะครับก็คือทั้งโดเมนแล้วก็ hosting นะวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่าทำยังไงนะครับผมโอเคอันดับแรกนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่เว็บไซต์นะฮะ hostneverdie.com ก่อนเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนยังไม่มีสมาชิกเนี่ยทุกคนก็ไปสมัครสมาชิกได้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับมาทำการเลือกในส่วนของโดเมนก่อนเลยนะครับ มาที่โดเมนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกชื่อเว็บไซต์ของทุกคนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเผื่อใครไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วแบบอยากจะเปิดเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นไว้ทำเว็บส่วนตัวนะครับผมหรือว่าเอาไว้โชว์ผลงานอะไรพวกนี้นะนะครับผมเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบ2อย่างหลักๆนะครับนั่นก็คือจะเป็นโดเมนหรือว่าชื่อเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น hosting ที่เราจะเอาไว้เก็บไฟล์ต่างๆของเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูครับโดเมนที่ยอดนิยมของคนทำเว็บไซต์แน่นอนว่าก็คือจะเป็น .com ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาจดเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง search ดูก่อนนะว่าเป็นโดเมนอะไรดีนะครับอย่างเช่นนะผมจะลองเป็น devgod สินะครับได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะแน่นอนว่าชื่อนี้ก็น่าจะมีคนใช้ไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นชื่อที่แบบว่าเท่นะนะครับผม ทีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา search ใหม่นะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมเอาเป็นชื่อนี้เลยแล้วกัน MilerDev นะครับ อันนี้คือใช้งานได้นะก็เดี๋ยวผมใช้ชื่อนี้แล้วกันนะเพราะว่าจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเราจะจดโดเมนกับเช่า host ยังไงเนาะสำหรับคนที่อยากจะมีเว็บไซต์นะครับโอเคผมจะเอาชื่อนี้นะแล้วผมก็จะกด add to cart เลยนะฮะปึ๊บ โอเคตอนนี้เนี่ยก็ในตะกร้าสินค้าของเราเนี่ยมีสินค้า1อันแล้วก็คือ domain name นะครับ MilerDev นะทีนี้นะครับก็เดี๋ยวกลับมานะฮะในส่วนของ web hosting นะทุกคนก็ มาชี้ที่เมนูบริการนะแล้วก็ web hosting ได้เลยนะครับ ซึ่ง hosting ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนใช้เนี่ยคือตรงเนี้ยสำหรับคนที่อยากจะมีเว็บไซต์แบบเอาไว้ลองทดสอบ test งานโปรเจกต์ส่วนตัวอะไรพวกนี้นะทุกคนก็สามารถใช้นี่ครับเป็น plan นี้ได้เลยก็คือ Novice นะครับผม ก็สเปคจะตามนี้เลยนะครับคือ SSD เนี่ย 512 MB นะครับ bandwidth 1000 MB นะครับโดเมน1 database 1 อีเมล 5 นะครับผม โอเค ตามนี้เลยนะครับ หรือว่าตรงนี้ถ้ามาที่หน้าเว็บของเขาเนี่ยนะครับมาที่ hosting นะ มันจะเป็นในส่วนของ Light Web Hosting นะครับผม นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่นะฮะ hosting ราคาถูกเหมาะสำหรับหัดทำเว็บไซต์ นี่ฮะ ราคา 399 บาทต่อปี หรือตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ 400 นะเดี๋ยวผมจะมากดสั่งซื้อเลยนะครับ โอเค แล้วก็นี่ฮะเขาก็จะมีให้ เลือกว่าใช้โดเมนที่มีอยู่แล้วในตะกร้าสินค้าใช่ไหม หรือจดโดเมนใหม่ซึ่งตรงนี้ผมเลือกไว้แล้วเนาะผมก็จะ use เลยนะครับ ก็นี่ครับ ทีนี้ต่อไปก็คือกด continue เลยนะครับผมปึ๊บทีนี้พอหน้านี้นะครับ เขาจะเขียนว่าตั้งค่าสำหรับโดเมนยังไม่มี hosting คลิกเพื่อสั่งซื้อถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้เลือก hosting เนี่ยก็คลิกไปนะ แต่เมื่อกี้ผมเลือกแล้วเนาะก็กด continue ไปเลยปึ๊บ ก็จะมาที่หน้านี้นะ ทุกคนก็จะเห็นว่านะครับ ราคาจะอยู่ที่ 853.86 บาท ไม่ถึงพันนะครับ อันนี้บวก VAT 7% เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งราคาตอนไม่บวกเนี่ยก็คือ 798 นะ หรือว่า 800 พอดีเลยนะครับ ซึ่งไอราคาตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นราคารายปีนะครับทุกคน คือทุกปีหรือว่าถึงกำหนดวันชำระเงินเนี่ยทุกๆ ปีก็คืออย่างเช่นวันนี้ผมจดวันที่ 20 กรกฎาคมใช่ป่ะ ถ้าเกิดปีหน้านะครับ วันนี้วันที่ 20 เนี่ย หรือก่อนจะถึงวันนี้ก็ได้ คือทาง host provider เนี่ยนะครับ ทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลแจ้งไปหาเราอยู่แล้วว่าเหลืออีกประมาณ 45 วันนะครับ โดเมนจะหมดอายุ หรือว่า hosting จะหมดอายุอะไรแบบนี้นะ ก็ให้ทุกคนไปต่ออายุของโดเมนกับ hosting ได้นะครับ แต่ใครจะไม่ใช้ต่อก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะนะครับก็ตามนี้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดนะครับ check out เลยปึ๊บ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยยังไม่มีสมาชิกจริงๆ ทุกคนก็สามารถสมัครตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ยนะครับ สมัครเสร็จปุ๊บก็ยืนยันการสั่งซื้อตรงนี้ดูด้วยนะว่าเราต้องการชำระเงินผ่านทางไหนนะ ซึ่งมันก็จะมี Bank Transfer QR Payment Credit Card อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปก่อนเพราะว่าผมมี Account แล้วนะครับผมก็จะมาเลือก already registered ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่รหัสผ่าน โอเค ผมก็จะเข้าระบบเลยโอเคครับ หลังจากที่ผมเข้าสู่ระบบปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะเลือกนะครับช่องทางการชำระเงินได้นี่ก็จะมี Bank Transfer QR Payment นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น QR Payment แล้วกัน เพราะว่าจะได้สแกนได้เลยนะครับโอเคนะ แล้วก็ผมจะกดติ๊กนะครับ ฉันได้อ่านและยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อเลยนะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มาก่อนจ่ายเงินนะฮะ จ่ายเงินแป๊บหนึ่งโอเคตรงนี้ก็คือกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผมหรือว่าเว้นว่างไว้ก็ได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ต้องการใบกำกับภาษีนะเดี๋ยวผม next ไป โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับหากต้องการหักภาษีนะที่จ่ายกรุณาติดต่อโอเค เดี๋ยวผมกด next ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ครับเราจะ pay now นะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมสแกนแป๊บหนึ่งโอเคนะครับก็ผมจะกดต่อไปนะครับแล้วก็ยืนยันไปเลยชำระเงิน ปึ๊บ ก็ชำระเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะนะครับผมโอเคนะครับทีนี้นะฮะก็จะมาที่หน้านี้นะก็คือขอบคุณนะครับที่สั่งซื้อบริการจากเราคุณจะได้รับอีเมลรายละเอียดการใช้งานเร็วๆนี้นะครับผมโอเคก็แค่นี้เองนะครับผมเสร็จแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะกด continue to client area ได้เลยนะครับผมปึ๊บ ซึ่งตอนนี้นะทุกคนก็อาจจะต้องใช้เวลารอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีบริการที่ผมใช้อยู่นะแต่เมื่อกี้เราเพิ่งสมัครใช้บริการใหม่ใช่ไหมครับเรามีโดเมนใหม่มี hosting ใหม่ซึ่งหลังจากที่ทาง Hostneverdie เนี่ยเขาจัดการอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้นะก็คือในส่วนของสินค้าและบริการที่ active อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอไปน่าจะรอไม่เกิน10นาทีประมาณนี้นะนะครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคครับทุกคนจริงๆไม่ถึง3นาทีไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำเมื่อกี้ผมกด refresh ก็มาเลยนะเห็นป่ะนี่ฮะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้สินค้าบริการนะครับที่ผมมีอยู่ก็คือ2ตัวละ นะครับนี่ผมสามารถกดคลิกเข้าไปที่ตัวนี้ได้นะ กดคลิกมาปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้เห็นป่ะมันก็จะมีวัน ที่เราจดทะเบียนนะครับค่าบริการรอบบิลถัดไปนะครับผมอะไรพวกนี้นะแล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างซึ่งตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะกด visit เว็บไซต์ได้นะ แต่ตอนนี้คือมันจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งก่อนโดเมนของเราเนี่ยมันจะใช้งานได้นะนะครับตรงนี้อาจจะต้องรอนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน10นาทีนะครับเนี่ยถ้าเกิดทุกคนต้องการเข้าไปจัดการเว็บไซต์อะไรก็สามารถล็อกอินไปที่ direct admin ได้นะครับผมหรือมาจัดการโดเมนอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องรอนะครับให้ตัวโดเมนเนี่ยมันใช้งานได้นะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอแล้วก็มาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับตอนนี้เหมือนโดเมนเนี่ยจะเข้าได้แล้วนะแต่ว่านะครับทุกคนจะสังเกตว่าตัวเบราว์เซอร์เนี่ยเขาก็จะแจ้งนะว่า your connection is not private นะครับ ก็คือตัวโดเมนของเราเนี่ยนะครับ HTTP เนี่ยมันยังไม่เป็นsecure นะฮะหรือว่ายังไม่เป็น HTTPS นั่นเอง แต่ว่าเราก็สามารถเข้าไปที่โดเมนได้นะ คือกด advanced นะครับ แล้วก็ proceed to milerdemo.com unsafe นะครับอ่ะ ก็กดมาเห็นปะเราสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์หรือว่าโดเมนของเราได้แล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นค่า default ของเขาตามนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนดูด้วยว่าเราจะไปแก้หรือว่าไปอัปโหลดเว็บไซต์อะไรยังไงนะครับโอเค ตอนนี้คือเราสามารถเข้ามาที่โดเมนได้แล้ว ถามว่ารอนานขนาดไหน ผมว่าน่าจะไม่เกิน 10 นาทีนะ เออ ผมก็ไม่ได้นับแต่ประมาณนะประมาณ เออ นะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับมานะครับที่ตัว client area ซึ่งถ้าทุกคนมาสังเกตตรงนี้ครับ ทุกคนจะเห็นว่าในส่วนของ SSL status เนี่ย มันยังเป็น no SSL detected อยู่ เราจะต้องไปทำให้มันเป็นแบบว่า secure นะครับผม ก็คือให้มัน detected นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาล็อกอินที่ direct admin อ่ะ กดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้เลยนะครับ ก็คือ SSL certificates นะฮะ อ่ะ คลิกมาครับ โอเค หลังจากทุกคนคลิกมาเนี่ยนะครับ ทุกคนสามารถมาติ๊กตรงนี้ฮะทุกคน นี่ปึ๊บนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกตรงนี้เลยก็คือ free and automatic certificate from Let's Encrypt นะครับผม ก็ให้ทุกคนมาเลือกเลยนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับผม ซึ่งก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกด save ได้เลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับผม หลังจากกด save เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปอีกหน้าหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างมัน loading อยู่นะฮะ โอเค ซึ่งก็นี่ฮะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า certificate and key saved นะครับ โอเคนะ ทีเนี้ย ถ้าเกิดทุกคนกลับมาที่โดเมนของเราลองมา refresh นะครับ หรือทุกคนอาจจะลองเข้ามาใหม่ก็ได้ อ่ะ MilerDev demo.com นะแบบ https แบบนี้นะฮะ enter ไป ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้คือมันเป็นconnection is secure แล้วนะครับ เพราะว่าเราไปทำcertificate ให้มันเห็นปะก็จะแจ้งว่า certificate is valid นะครับผม โอเค นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การทำSSL certificate ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับผม อ่ะทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ย ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูการอัปโหลดเว็บไซต์นะว่าทำยังไงนะครับ จริงๆ เนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีนะ ทุกคนอาจจะมาที่ตรงนี้แล้วก็ไปในส่วนของ File Manager ก็ได้นะ เออ แล้วก็แบบเราสามารถอัปโหลดอะไรอย่างนี้ได้ แต่ผมรู้สึกว่าจะพามาทำวิธีนี้ดีกว่านะครับ ก็คือให้ทุกคนไปดาวน์โหลดนะครับ เป็นโปรแกรมตัวนี้มา FileZilla นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมฟรีนะที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ แล้วไปเอา host นะครับ หรือว่า username password port เนี่ย มาจากอีเมลของเรา ก็หลังจากที่เราเนี่ยสมัครตัว hosting เสร็จเรียบร้อยใช่ป่ะเขาจะแจ้งไปที่อีเมล เดี๋ยวผมเข้าไปที่อีเมลให้ดู นี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่านี่ Hostneverdie เนี่ยเขาก็จะแจ้งตามนี้เลยเห็นป่ะ เออ นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เขาจะให้เรามานี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ new account information นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะ เลื่อนลงมาจนถึงส่วนตรงนี้นะ ก็คือการอัปโหลดไฟล์ขึ้นเว็บไซต์และเข้าชมเว็บไซต์ เขาก็แนะนำว่าให้เราโหลดโปรแกรม FileZilla มานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีในส่วนของชื่อนะครับ username password port อะไรพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยทำการใช้นะครับข้อมูลตามนี้เลยของทุกคนนะเดี๋ยวผมเปิด FileZilla ขึ้นมา ตรงเนี้ยทุกคนก็ copy มาเลยนะครับ ในส่วนของtemporary FTP hostname นะ ก็ copy มา มาใส่ไปนะครับ แล้วก็ username แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ port นะครับผม copy มา แล้วก็สามารถที่จะกด quick connect ได้เลย ทีนี้มันก็จะถามว่าให้จำ password ไหมนะครับ ผมก็save ก็ได้อ่ะ save password นะครับ โอเค มันก็จะมีแจ้งอะไรของมันนะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะ ถ้าเกิดไม่ต้องการให้หน้าต่างตรงนี้มัน pop up ขึ้นมาก็คือ always trust this certificate in future sessions นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้ กดโอเคไป เรียบร้อยแล้วเห็นปะนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดทุกคนต้องการอัปโหลดนะครับเว็บไซต์เนี่ย เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะ ก็คือทุกคนสามารถเข้าไปที่ตัว folder public_html นะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์เนี้ยมันจะมีไฟล์ตัวเดียวเลยก็คือเป็น index.html นะครับ ซึ่งมันก็คือจะเป็นหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าผมลองมาลบไฟล์นี้ ตรงเนี้ยทุกคนลบทิ้งได้เลยนะ เออ นะครับ ลบทิ้งได้เลย delete ไปนะครับผม ปึ๊บ ถ้าหลังจากเรา delete เสร็จปุ๊บเนี่ย ลองมา refresh หน้าเว็บของเรามันจะขึ้นแบบนี้ก็คือ forbidden you don't have permission to access this resource นะครับ ทีเนี้ยลองมาอัปโหลดเว็บไซต์ดูนะ เออ ทุกคนจะไปเอาเว็บไซต์อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่น ผมจะไปเอาในส่วนของ ก็ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนเข้ามาตามผมเลยก็ได้นะ ก็คือเว็บไซต์ free-css.com นะครับ /free css templates นะฮะ ทุกคนก็ไปดาวน์โหลดมา อย่างเช่น เดี๋ยวผมดาวน์โหลดตัวนี้มาแล้วกัน เป็นเว็บไซต์นะครับ สมมุตินะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ก็กดดาวน์โหลดมาเลย โอเค ทีนี้ทุกคนก็แตกไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็มันจะได้โฟลเดอร์นี้มา mobile app html template นะ ซึ่งไอ้ไฟล์พวกเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะลากเข้ามาได้เลย ลากเข้ามาตรงเนี้ย เออ ก็ลองลากเข้ามาเลยปึ๊บ นะครับ มันก็จะทำการอัปโหลด เห็นปะโอเค อันนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็ลองกลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะ ลอง refresh ดู ทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็ได้เว็บไซต์ที่เราอัปโหลดขึ้น hosting เรียบร้อยแล้วเห็นปะ สวยงามนะครับ นี่นะครับผมโอเคนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการที่เราเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดเว็บไซต์ขึ้น hosting ได้นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับ ส่วนอื่นๆที่ผมอยากให้ทุกคนดูอีกก็คืออย่างเช่นทุกคนสามารถดูเนี่ยพวกข้อมูลอะไรต่างๆ ได้อย่างเช่น disk space เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ยสามารถดู bandwidth นะครับ สามารถดูอีเมล FTP accounts นะครับ database แล้วก็สามารถดู inodes ได้ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ หรือถ้าทุกคนต้องการที่จะติดตั้ง WordPress นะเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ดูดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนต้องการติดตั้ง WordPress จริงๆ ทุกคนต้องไปลบไอ้ไฟล์พวกนี้ทิ้งนะ เดี๋ยวผมกลับมาที่ FileZilla ก่อน ทุกคนก็มาลบทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมครอบนะ แล้วก็คลิกขวา delete ทิ้งไปเลยนะฮะ delete ทิ้งไป โอเคนะครับหลังจาก delete เสร็จกลับมาหายนะครับ โอเค ทีนี้มาลองติดตั้ง WordPress นะ ทุกคนก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับ นี่ WordPress ปึ๊บ แล้วก็ผมจะเลือกไปที่ install this application เลยนะครับผมตรงนี้ จากนั้นก็ให้ทุกคนตั้งค่าเลยนะครับ ในส่วนของโดเมนเนี่ยให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น https นะนะครับผมโอเค ในส่วนของ directory เนี่ยไม่ต้องใส่อะไรนะ เว้นว่างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้มันจะมี username นะ อันนี้ผมตั้งง่ายๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปลบทิ้งอยู่ดี ผมตั้งง่ายๆเลย password ก็ 1 2 3 4 5 อะไรแบบนี้นะ โอเค ตั้งง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างให้ดูเป็นการติดตั้ง WordPress แต่ถ้าทุกคนจะไปติดตั้งของตัวเองก็คือตั้งยากๆเลยนะนะครับผม เดี๋ยวจะโดนแฮ็กนะฮะ จากนั้นผมก็จะกด install เลย โอเค ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่มันก็ทำการสร้างฐานข้อมูลอะไรไปนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้รอแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมจะเข้ามานะครับที่ในส่วนของ login นะ ก็คือ /wpadmin นะครับตรงนี้นะ หรือว่ามาดูหน้าเว็บเราอ่ะ นี่หน้าเว็บเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมมาที่หลังบ้าน ซึ่งเดี๋ยวผม logout ออกไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ลองล็อกอินดู admin 1 2 3 4 5 ล็อกอินเข้าไป นี่ทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็ได้เว็บไซต์ WordPress มาแล้วนะครับผม นี่สำหรับใครที่ต้องการติดตั้งนะ โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้า Home นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าการเปิดเว็บไซต์นะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม วิดีโอนี้ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะมี ความเข้าใจอะไรกันมากขึ้นนะครับสำหรับบริการจากทาง Hostneverdie เนี่ยผมก็รู้สึกว่าดีนะครับผมใช้งานอยู่นะครับแล้วก็อย่างเช่นบริการตัวนี้คือสำหรับคนที่มีงบน้อยนะทุกคนก็สามารถไปจดตามนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าให้ผมแนะนำนะก็คือทุกคนอาจจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้เนี่ย Starter นะเพราะว่าSpace เนี่ยมันก็จะโอเคกว่าเพราะว่าไอตัวที่ผมพาทุกคนทำเนี่ยคือมัน512 MB เองนะครับใช้เป็น2 จิกมันก็จะดีกว่านะนะครับพื้นที่ก็จะเยอะกว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราอุ่นใจด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มายกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะมีเว็บไซต์แบบเบื้องต้นฝึกทำเว็บไซต์ทำความรู้จักกับ hosting การอัปโหลดเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็ลองมา ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงก็เอาตัวนี้ก็ได้มันก็ไม่ถึงพันเหมือนกันนะโดเมนก็จะอยู่ที่400ใช่ป่ะส่วนไอตัวนี้ก็อยู่ที่500ก็ประมาณน่าจะ950กว่าบาทมั้งไม่ถึงพันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ